สวัสดีครับ วันนี้ผม
อ่า
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ดูแผงวงจรการต่อ
ตัวว่าเส้นใยขนห่านเทียมของ Amaze Topper นะครับมีการคืนตัวได้ดีกว่า เส้นใย ที่จะลอง
นะ
คุณผู้ชมดูนะแล้วก็แนนดูด้วย
เปล่า
ว่า
ภาพรบกวนนิดนึง จะมาต่อวงจรไฟฟ้านะครับอันนี้หม้อแปลงอันนี้ไฟฟ้าแรงสูง
ที่สุด
2เนี่ย
และ
24,000 โวลต์
ความของเขาคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่
อันนี้ ลงมาผ่านหม้อแปลง3 เฟส
เวลาที่เรานอน
เหลือ
เรานอนขนห่านเทียม Amaze Topper ตัวนี้เนี่ยซึ่งวันนี้ค่ะเรามีตัวอย่างของผู้ใช้จริงที่ได้ทดลองลองบนที่นอน Amaze Topper เบาะรองนอนขนห่านเทียมไปแล้วเขารู้สึกยังไงไปฟังเสียงผู้ใช้จริงท่านนี้กันเลยค่ะ
48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์3 เฟส4 สายแล้วก็มาผ่านมิเตอร์นี่เห็นไหมครับ ยี่ห้อคำนวณ 45
เคยมีปัญหาเรื่องที่นอนที่บ้านกัน
ทับ 55 แอมป์นะครับ
พ่อแม่เขามาบ่นตอนเช้าๆว่ารู้สึกปวดหลังนอนหลับไม่เต็มที่ก็เลยไปลองหาข้อมูลของ Topper ขนห่านเทียมดูอะค่ะ
เข้าบวกลบ บวกลบบวกลบ ออกบวกลบ บวกลบ
ก็เลยเอามาลองใช้ดูราคาหลักพันเอง
อันนี้
ตัวไปนอนเร็วด้วยจากที่คุณพ่อคุณแม่เขาได้ลองใช้
และพิกัดแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 12/48 โวลต์ DC
ว่าจากที่เคยปวดหลังนอนไม่ค่อยสบายพลิกตัวลำบากอะค่ะไม่ปวดหลังแล้ว
อันนี้บวกอันนี้ลบ อันนี้คือ เข้านี่แล้วก็ออก
หลับสบายจนถึงเช้าเลยไม่ยุ่งยากด้วยไม่ต้องยกเตียงไม่ต้องเปลี่ยน
อันนี้บวกลบบวกเข้าเมนเบรกเกอร์
หาเรื่องเตียงนอน
ส่วนไอ้ลบก็เข้าตรง
เตียงนอน
นี่เห็นไหมครับ busbar ground
ทำให้เรา ปวดหลังนอนไม่หลับหลับ
โอ้ย อันนี้ busbar
ตื่นปวดเมื่อยปวดหลังปวด
ground busbar neutral นะครับ
ไปเจอที่นอน Topper ขนห่านเทียม
อันนี้ busbar line
ก็เลยลองเอามาใช้ดูปูทับเตียง
นะครับผม พอเสร็จแล้วก็มาจ่ายตรงที่เบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนะครับ
เวลานอนก็นุ่มตลอดคืน นอน ทั้งคืน ตื่นเช้าก็สดชื่น
นี่
ไม่อ่อนเพลีย
อันดับแรก ก็คือ
เตียงใหม่เลยค่ะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษเบาะรองนอน Amaze Topper ขนห่านเทียมมีให้เลือกถึง3ขนาด
หลอดไฟ หลอดไฟ
ขนาด 3.5 ฟุตปกติราคา
หลอดไฟนะครับหลอดไฟก็มา
2,990 บาทเราแถมหมอนขนห่านเทียม 1 ใบ พร้อมปลอกหมอนอีก 1 ชิ้นฟรี
อยู่ตรงนี้ครับ
มูลค่าทั้งเซ็ตราคา
ปั๊มน้ำก็
3,750 บาท แต่คุณจ่ายเพียง
ตรงนี้ครับ
1,690 บาทขนาด 5 ฟุตปกติราคา
น้ำอุ่นน้ำอุ่นก็ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ
3,590 บาทเราแถมหมอนขนห่านเทียม
น้ำอุ่นกับน้ำอุ่น
2 ใบ พร้อมปลอกหมอนอีก
เนี่ย
2 ชิ้นฟรี
น้ำอุ่น
มูลค่าทั้งเซ็ตราคา 5,090 บาท
แอร์ชั้นสอง
จ่ายเพียง 1,990 บาท ขนาด 6 ฟุต ปกติ 3,990บาทเราแถมหมอนขนห่านเทียม 2 ใบพร้อมปลอกหมอนอีก
แอร์ชั้นสองก็นี่เห็นไหมแอร์ชั้นสอง
2 ชิ้นฟรี ปกติทั้งเซ็ตราคา
ปลั๊กชั้นสองปลั๊กชั้นสองก็นี่ควบคุมตัวนี้ครับ
5,490บาท คุณจ่ายเพียง
เห็นไหมครับ นี่
1,190 บาท
ปลั๊กชั้นสอง
หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร
ปลั๊กไฟคืออันนี้ครับ
04444 ช็อปทันที
นี่ มอเตอร์
ราคาตั้งแต่วันนี้ถึง
ก็เป็นมอเตอร์ตัวนี้ครับ
เท่านั้น
เห็นไหมครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เสิร์ชแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แอ ร์ก็ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ มาจ่ายลูกย่อยหมดเลยครับ ทุดไอ้นี่เมนเบรกเกอร์นะครับผม เนี่ยแผงวงจรไฟฟ้ามาเข้านี่ อันนี้เป็น load center นะครับ นี่ นี่ 63 แอมป์ปิดเปิด
ทั่วไป
AC
สามารถเข้าถึงได้ทุกวัย
600 โวลต์ DC 415 โวลต์ อันนี้เปิดปิด นี่นะครับ อันนี้ยี่ห้อคำนวณพิกัดไฟฟ้า 32 แอมป์นะครับ มาตรฐาน IEC 60898 ทนกระแสลัดวงจรสูงสุดถึง 6,000 แอมป์ 6 KA นะครับ อันนี้พิกัดแรงดันไฟฟ้า 240 โวลต์ DC
นักล่าต้องมาเกาะค้นหาของหายากที่ซ่อนอยู่ในเกาะ
อันนี้ การต่อเบรกเกอร์
เราจะไปเกาะร้าง
อันนี้จอแสดงแถบสถานะนะครับ
ล่า 300 ปีครับ
อันนี้ก็เหมือนกันยี่ห้อสโลชา
ถึง300 ปี
10 แอมป์
นั่นคืออะไรครับแพทาซู
IEC 60898 จอแสดงสถานะ 6 กิโลแอมป์ 6,000 แอมป์
และวันนี้เป้าหมายของนักล่าก็คือสองแพทาซู
อันนี้ 240 โวลต์ DC พิกัดไฟฟ้านะครับ
และพวกเขาจะเจอของไหมครับ
และ
จะเจอสิ่งที่พวกเขาต้องการหรือเปล่า
อันนี้การต่อเบรกเกอร์เหมือนกันมีทุกตัวนะครับ
ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเกาะ
อันนี้ปิดเปิดนะครับ
เพราะ
เปิดปิด
สองก็จะปลิวออกที่เกาะครับ
นะครับ
พอปลิวมาก็ถูกหน้าผากั้นมันก็เลยโตแล้วก็อาจจะโตอยู่ใต้ต้นไม้
อันนี้ก็ สโลชาก็ของยี่ห้อควบคุมก็หลอดไฟนี่แหละครับ
ต้นไม้ ที่กำลัง ทำให้ดูสูง ฉะนั้นเราเลยต้องหาเกาะที่มีหน้าผา
แป๊บหนึ่ง ปั๊มน้ำก็ของ
แล้วก็เกาะที่มีต้นไม้สูง
เบรกก็ใช้ลูกของยี่ห้อคำนวณนะครับ
จะเจอครับ
ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ
ในที่สุดเหล่านักล่าก็มา
C 25 แอมป์ อันนี้คือ
นักล่ารุ่นพี่บอกพวกเขาว่า แถวที่ต้องมีสองแพทาซูที่หา
เห็นไหมครับ จอแสดงสถานะ อันนี้ IEC 60898 มาตรฐานนะครับ
ก็รักมหาโศกนี่ครับ ผมคงจะไม่คิดเลย
ส่วนอันนี้ 6 KA 6,000 แอมป์นะครับ 6 กิโลแอมป์นะครับ
แต่นี่มี หลงอยู่นะ
อันนี้ 240 โวลต์ DC อันนี้การต่อเบรกเกอร์อันนี้การสวิตช์
บริเวณที่เราพบสองแพทาซูเป็นลานนักอยู่ตามหน้าผา
อันนี้ เปิดปิดนะครับ อันนี้พิกัดแรงดันไฟฟ้า
และนี่คือครั้งแรกในการค้นหา
นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นก็นี่ครับ
แน่ มั่นใจเต็มร้อยเลย
ของยี่ห้อปังปอนนะครับ
แน่ใจนะ
C
แน่ใจนะว่ามี
24 แอมป์นะครับ
ยัดเต็มร้อยเลยงั้นเหรอ
จอแสดงสถานะมีทุกตัวนะครับ
ได้ เปิดเป้าหมายข้างนอก
IEC 60898 มาตรฐานผ่านมาตรฐานไหนมาตรฐานหนึ่งก็
สู้ ต้องรีบหาแถวนี้ก่อนนะ
ผ่านมาตรฐานใดมาตรฐานหนึ่งก็
พวกเขาต้องหาตรงที่หน้าผา
ถือว่าดีครับ มีคุณภาพครับ
เพราะว่าแถวนี้
อันนี้ผมจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับไปพูดอีกทีหนึ่ง
จะโตมาก พวกสารอาหารแน่นอน
อันนี้ 6 กิโลแอมป์หรือ 6,000 แอมป์นะครับ
นั้นไม่มีน้ำเยอะนะ
6 KA อันนี้
มันมีสารอาหารมาก มันจะโตได้ดีกว่า
การต่อเบรกเกอร์นะครับ นี่
เราจะได้เจอของหา
ว่าตัด ต่อนี่ อันนี้พิกัดแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่
เหล่านักล่ากระจายตัวการค้นหา
240 โวลต์ DC อันนี้ปิดเปิดเปิดปิดนะครับ มาดูของแอร์ชั้น2แอร์ชั้น 2ก็สโลชานะครับ
มุ่งหน้าไปค้นหายังเบรกหน้าผา
C40 นะครับ IEC 60898 เปิดปิด
เขาหายตัวลงมา
6,000 แอมป์นะครับ
เขาเชือกเข้าตัวเพียงแค่เสี้ยวเดียว
จอแสดงสถานะนะครับ พิกัดแรงดันไฟฟ้า 240 โวลต์ DC นะครับ
อันตราย และเขาจะเจอของหายากนั้นไหม
นี่เห็นไหมครับ อันนี้ของยี่ห้อคำนวณนะครับ ยี่ห้อคำนวณผ่านไปแล้ว อันนี้ของ F
แต่ว่าเริ่มต้นได้ดีครับ
220 นะครับ F 220
ส่วนอีกด้านหนึ่งของเกาะนั้น
C 20 แอมป์ IEC 60898 6กิโลแอมป์หรือ 6,000 แอมป์นะครับ
ลงไปก็ระวังตัวด้วยนะ
อันนี้ เปิดปิด
ระวังอยู่แล้วครับ
IEC 60898 มาตรฐาน อันนี้ พิกัดแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่210โวลต์ DC on off นะครับ
ถ้าเจอรากพืชแล้ว
หลอดไฟก็
ก็เป็นไปได้ว่าแถวนี้จะต้องมีโสม
ของ ลูกสกิด ของยี่ห้อปิยมาศนะครับ 16 แอมป์นะครับ
เพื่อจะให้ได้ของหายาก
อันนี้จอแสดงสถานะ
พวกเขาก็ไม่กลัวอุปสรรคใดๆ
นะครับ
แต่ว่าการได้ของหายาก
อันนี้ IEC 60898 อันนี้ 6 กิโลแอมป์อันนี้การต่อของเบรกเกอร์นะครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อันนี้เปิดปิดนะครับ อันนี้ก็ปลั๊กชั้น2ปลั๊กชั้น2ก็ ของยี่ห้อปังปอนครับ C45 นะครับ
ฮาสู
อันนี้ก็
ขณะนั้นเอง
เห็นไหมครับ
ซองฮยอนกโยก็เจอ
จอแสดงสถานะของเบรกเกอร์มีหมดเลยครับ IEC
อ๋อ
60898 มาตรฐาน
เห็นแล้วครับ
6กิโลแอมป์6กิโลแอมป์ 6,000 แอมป์
เห็นแล้วครับ
6 KA อันนี้การตัดของเบรกเกอร์การต่อของเบรกเกอร์นะครับ
บอกแต่ ว่าจริง
อันนี้ 240 โวลต์ DC พิกัดแรงดันไฟฟ้า
ที่เหลืออยู่หรือเปล่า
อันนี้ก็เปิดปิดเปิดปิดนะครับ วันอันนี้ยี่ห้อ
นี่ไง
คำนวณ No Fuse Breaker
ลายสีเหลืองดำที่พาดลำต้นเห็นได้อย่างชัดเจนจนทำให้รู้ว่านั่นคือแพะฮาสู
รุ่น ครจ 10-02 นะครับ
พอเราเจอแล้วเนี่ยเราก็เรื่อยๆเอาสมุดลงมา
อันนี้ ส่วนมาดูพิกัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ
ไปเลยตัดไปประมาณนี้ครับจากนั้นเราก็จะเห็น
อันนี้ก็ ถ้า DC
รากมันอยู่ตรงนี้
ก็บวกลบบวกบวกลบบวก
แล้วเราก็ขุดลงไปครับค่อยๆขุด
ค่าต่อก็ 1 2เนี่ย 1 2 3 4 5 6
ค่อยๆเอามันออกมา แค่นี้ก็ได้แล้ว
แม้เรา
ถ้าไฟฟ้าก็ L1
แต่เมื่อ
L1 L2 L2 L3 L3 ส่วนข้างล่างก็จ่ายโหลดเลยครับ
ว่ามันไม่ได้เละเลยล่ะค่ะ
ส่วนอันนี้นะครับ 63 แอมป์ของเบรกเกอร์นะครับโมเคสกิเบรกเกอร์ MCCB นะครับ
สุดท้ายแล้วอยากรู้ว่าจะเจอของหายากที่ต้องการหรือเปล่า
นี่ไง น่าจะประมาณ3
1นะครับ
ขีดครับ ครับ อาจจะเป็นขีดเลยด้วยซ้ำไป
นี่ครับ 240 โวลต์ DC ตัดกระแสไฟฟ้าอยู่ที่
อายุก็ไม่น่านานมากน่าจะแค่
7.5 กิโลแอมป์หรือ
10 กว่าปีครับ
7,500 แอมป์ อันนี้
ว่าแต่
แรงดันไฟฟ้า
ทำไมต้องการ
385 โวลต์ DC
เฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น
ตัดอยู่ไฟอยู่ที่
แล้วโสม
2,500 แอมป์หรือ
คือเป็นฤดู
2.5 กิโลแอมป์ 2.5 KA อันนี้ 7.5 KA
และรากของมันจะเต็มไปด้วยสารอาหาร
7.5 กิโลแอมป์
โสมแพะไฮโซที่อายุ40ปีนี้
อันนี้มาตรฐาน IEC BS 60898 อันนี้
ข้างในโสมจะเป็นยังไงกันนะ
AC 220 โวลต์
ข้างในโสมรู้เลยว่าจะต้องดีแค่ไหน เป็นสมุนไพรที่ดีมากแน่
1.1 1.1 กิโลแอมป์เท่ากับว่า 1,100 แอมป์นะครับอันนี้ AC 240 โวลต์
รากก็ลงจากเกาะ หรือว่าเขาจะล้มเลิกภารกิจนี้แล้ว
25 กิโลแอมป์หรือ 25,000 แอมป์นะครับ อันนี้
มันไม่ได้มีแต่ใต้ต้นไม้นะครับ
อันนี้ AC
มันยังมีที่สูงมากกว่า
250 โวลต์ 5 กิโลแอมป์นะครับ
ต้นอีก
5,000 แอมป์นะครับ
แล้วเธอซ่อนอยู่ไหน
ส่วนอันนี้ AC 230 โวลต์
แต่ที่มีลมลูกหนึ่ง
ตัดกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ 6 กิโลแอมป์หรือ 6,000 แอมป์นะครับ
เราเจอสิ่งที่ต้องการนี่หว่า
ที่เรา พบพิกัดนี้อยู่บ่อย
ตัวนี้มันคืออะไร
อันนี้ AC
คอหงส์นะครับ
380 โวลต์
เน้นสุดเลย
7.5 กิโลแอมป์หรือ 7,500 แอมป์นะครับ
คอหงส์สดจะสุกในท่าน้ำที่สะอาดเท่านั้น
อันนี้ AC 460 โวลต์
เมื่อต้องการที่จะร้าย
ลอง AC 200 โวลต์ 6 กิโลแอมป์ 6,000แอมป์
ชาวบ้านรู้ดีว่ามันเป็นอาหารสำหรับยุงไต่ครับ ว่าแต่ว่าทำไมนักล่าถึงไม่ใช้มีดปอกแท่งฮาจูแต่ใช้ไม้ไผ่แทนล่ะ
สำหรับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นเพราะอะไรอย่างนั้นเหรอ เพราะมันบอบบางมากและ